ไร
อยากจะใช้เวลาตรงนี้เรื่องศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะหรือ
ครับผม
fake news ซึ่งหลายท่านกำลังคอยอยู่เพราะรู้ว่าทำให้ประเทศปั่นป่วนมาก เอาสั้นๆก็คือว่าขณะนี้รัฐบาลโดยกระทรวง ดีนะครับหรือว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยได้จัดตั้งศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมขึ้นมาละนะฮะเป็นเว็บซึ่งเดี๋ยวจะมีการประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลาละ ประเด็นก็คือว่าเราไม่ได้ตั้งเว็บขึ้นมาแล้วปล่อยมันทิ้งไว้อย่างนั้น จะมีสิ่งที่เสริมเข้ามา ผมเองในฐานะที่เพิ่งไปร่วมงานรัฐบาลเนี่ยจะทำส่วนที่เสริมมาสองอย่าง
ครับ
ส่วนแรกก็คือจะจัดระบบอาสาสมัคร เพื่อการตรวจสอบข่าวปลอมนะเป็นระบบ
อืม ครับ
volunteer นะขออนุญาตยังไม่เล่าละเอียดยกเว้นถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวจะเล่า อันที่สองก็คืออยากจะพัฒนาตรงนี้ไปสู่ความเป็นประชาสังคม Civil society ผมไม่ใช่ว่าคิดขึ้นมาเองทั้งหมด ผมปรึกษาหลายคน แล้วที่สำคัญคือดูตัวอย่างจากทั่วโลก ก็ไม่ใช่ว่าดู ประเทศเดียวแต่อยากจะยกแค่ประเทศเดียวตอนนี้ก็คือไต้หวัน
อืมใช่ครับ
ไต้หวันเนี่ยน่าสนใจ
ใช่ครับ
ไต้หวันเนี่ยออร์แกนิกมากระบบเขาเนี่ยเพราะเขาใช้ประชาชนทั้งประเทศในเป็นฐาน คือเขาเขาหนามยอกเอาหนามบ่งในเมื่อข่าวปลอมมันเกิดจากสังคมเขาก็เอาสังคมไปแก้ข่าวปลอม
อืม
รอ format ของเราทุกวันเนี่ยยังเป็นว่าสังคมเนี่ยมีข่าวปลอมปนอยู่ แล้วเราคนกลุ่มเล็กก็ไปแก้
อืม
มันก็ไม่ทันกันสักทีช้าอยู่นั่นแหละเพราะฉะนั้นเรื่องของการขยายให้มีประชาชนเข้ามาร่วมมากที่สุดนะครับ อันที่สองคือเป็นประชาสังคมเนี่ยคือแนวทางที่ผมกำลังจะพัฒนาเข้าไปเสริมนะครับ แต่เราไม่ต้องทำอะไรซ้ำซ้อนกันหรอกนี่เมื่อมีแล้วก็มีไปเถอะแล้วเราก็จะได้ต่อกันนะฮะเรื่องความช้าเร็วเนี่ยก็มีสิ่งที่ต้องยอมรับอยู่ข้อหนึ่งว่าข่าวที่ถูกต้องมันก็จะช้ากว่าข่าวที่โกหกขึ้นมา
ครับ
เพราะฉะนั้นมันนั่งเขียนได้เลยเป็นนิยายเลยใช่ไหมแต่คนตรวจสอบมันต้องอาศัย
ครับ
แต่เราจะไปดูกระบวนการตรงนี้ว่าทำยังไงที่มันจะสั้นลงและมันจะง่ายขึ้น
ครับ การการที่เราอยากให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมมากที่สุดหรือระบบประชาสมัครเนี่ยโอเคเข้าใจได้กับคำว่าระบบประชาสังคมหรือว่า Civil society นี่คือมันคือยังไงฮะ
คือ Civil society หมายความว่าทุกคนไม่ต้องมาเป็นคนของรัฐบาล
อ่า
เข้ามาด้วยความสมัครใจส่วนตัว
แล้วแล้วมันต่างจาก volunteer ยังไงฮะ
มันคือส่วนขยายออกไป คือ volunteer อาจจะเป็นตัวบุคคลที่สมัครเข้ามา
ครับ
แต่ Civil society เราจะเชิญมาร่วมด้วย ทุกฝ่ายทั้งเอ็น
อืม
จี โอ ทั้งต่างชาติทั้งในประเทศมาร่วมกัน พูดง่ายๆว่าอันแรกเป็นเครือข่ายที่เราหวังว่าธรรมชาติจะช่วยสร้าง อันที่สองเราคงจะต้องเข้าไปบริหารเพื่อให้เกิดขึ้นความต่างอยู่แค่นี้เอง แต่สุดท้ายเนี่ยคืออยากได้คนที่ไม่ใช่รัฐบาลนะมาบอกว่าความจริงคืออะไร
อืม อืม
เพราะรัฐบาลเนี่ยมันเป็นการเมือง อย่างช่วงที่ผ่านมารัฐบาลไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้วเสื่อมลงเนี่ยพูดอะไรคนก็ไม่เชื่อ
ครับ
พอพูดไปคนก็ไปคิดอีกอย่างหมด เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ไม่ใช่ตัว เล่นที่ดีที่สุดเสมอไปนะในทุกสถานการณ์ที่ผมขอพูดได้อยู่ในรัฐบาล เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับว่าสังคมเนี่ยกำลังพัฒนาไปสู่จุดนั้น
ครับผมคุณกัสครับ